ออกลาย
สั้นสากลากพี่น้องมีแต่หน่อไม้ครับผม มึงครับอย่า แต่หน่อไม้ครับเบิ้งครับเบิ้งครับเบิ้งครับพี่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 ก็แม่นพี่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  มีแต่หน่อไม้ครับ เอาหนึ่งนะครับเอาแต่หน่อใหญ่ที่พ่อกินได้ครับ สามเลยครับ สามหน่อพ่อแก่ง หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
สิบห้า
ถ้านับคร่าวๆสิบห้า ข้างในก็มีต้น เอานี่เอาได้ครับ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาหาน้องใหม่อีกแล้วครับ นี่เว้นไปหลายมือแล้วครับ สามสี่มือแล้วมือนี้มาเบิ่งครับ ยาวแล้วพี่น้อง ยังมีอีกครับก่อนนี้ สามนอครับ นี่ สอง
อืม
ลูกค้าตากล้องอีกตัวนึงครับ ทางขึ้นครับ โอ้หนองามครับ
สามนอแล้วจ้า
สามหนอจะหนองาม ใส่นี่ แกงกระแซบต้มกินกับน้ำพริกกระแซบครับนี่ ใส่นี่
ไปต่ออีกมั้ยวะ หนทางยังอีกยาวไกลจ้า ไปต่อเลยค่ะ ถามความรู้สึกในการปีนเขาเป็นไงบ้างคะคุณพี่ บ่ปากเลยใช่พี่น้อง ฝนตกพอลิ้นนี่แหละจ้ะ อยู่ในป่าอยู่ในเขายุงหลายหลาย ใกล้ฮอดจุดหมายแล้วค่ะ เอ้ยมันฮอดแล้วมันไหน ฮอดไป ฮอดแล้วพี่เนาะ ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดแล้วก็หักอนามัยก่อนค่ะ พี่น้อง อ้าย ฮอดอนามัยแล้วค่ะ ฮอดอนามัยก็เสร็จอ้ายแล้วเลยค่ะหักโก๊ะโก๊ะโก๊ะ พู้น
ห้ามครับ เพิ่งน้ำใหม่ปะนี่
ทำไม
สั้นสังหลางเลยเอา สนุกมือละบะนี่ครับ พูดอะ โอ้ ออกหลายแต่ก่อนนี่ เพีย งานเบิดเลยจัดไปอุ้ยไอ้
ไปจะนอน
เงา ฮัดอย่านั่นก็แม่น หางพุ่นยังบ่เบิดเด้น่ะ แพ็คคู่ครับแพ็คคู่
แพ็คคู่ค่ะ เหมือนเรามาหาหน่อไม้อะค่ะ
แพ็คคู่แพ็คคู่
มาเป็นคู่ค่ะ
มาแพ็คคู
ส่งนอเลย่ค่ะ
หัว สวยงาม
สวยงาม
ก่อนนี้อลังการอีกแล้วครับ โอ้ โอ้ ไปเรื่อยๆครับไล่ระดับ ระดับลงไป ไล่ระดับลงมา โอ้เป็นวันเสียบนะ ยังมีอีกครับ ยังมีอีกนะครับ
จักหน่อ
อันนี้สีแดง สวยงาม สวยงาม นำเบิ่งน้ำมันครับพี่น้องอย่าเฝ้า อย่าเฝ้ายุดอย่าเฝ้ายุดแล้วนำเบิ่งสิต่อข้างล่างอีก โอ้ยค่อยๆมาสิมือลงคู่นะ
ไปค่ะ กอนี่
โอ้ยนอสั้นจากหลาดกับบ้านไง
กำลังสิออก
สั้นนอใหม่
เป็น กระโดกระเดอยู่ <laughs> กำลังสิออกอีกประมาณจักมื้อมันสิยาวนี่
อันนี้บ่
แม่น
อันนี้อีกประมาณสักสี่ สี่ห้ามือ
สี่ห้ามื้อ หลายคักค่ะพี่น้องหน่อส่ำประมาณอ้อมกออยู่
สี่ห้ามือ เดี๋ยวขายข้างนั่นละข้างนี้เอาหนึ่ง
มาเลย พี่เลยพู้นน่ะค่ะพี่น้อง อืม
เบิ่ง
ส่วนมันออกหน่อพอดีนี่
เบิ่งเบิ่งครับเบิ่งครับพี่น้อง สัว สัวมันได้เบิดเที่ยงได้ครับ
เนาะ บ่รู้จักคำเอา
เบิ่ง หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
สิบห้า
ถ้านับคร่าวๆสิบห้า ข้างในก็มีต้น เอานี่เอาได้ครับ เอานี่เอาได้
หลายคัก
เอานี่เอาได้
นี่ยังถือว่าบ่ทันได้ออกดีเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
บ่ค่อยมันมือปานใดค่ะพี่น้อง มันบ่ทันได้ออกหลาย
พ่อได้ครับ
โอ้
ปาดหมองนึงเอาได้หมองนึง ก่อนซ้ำนี่ก่อนโอ้ครับแล้วครับ
ไปค่ะ เออ เอาหน่อไม้เทกล่องไว้นี่ก่อนจ้ะ เดี๋ยวจะข้ามไปอีกโลนหนึ่ง
ทำรุ่น
ไปค่ะ ไปพูน อีกโลนึงค่ะ ชมบรรยากาศ หาน้องนี่ ทางนี้ค่ะ
เบิ้งนะครับบัดนี้ นี่
อืม
นี่ นี
อืม่ ขอบคุณเลยค่ะ ลมว่าต้องลุกเด้อ
นี
เอ้ย
่ นี
หนึ่ง่
นี่ นี
อุ้ยมั่นมือเป็นไห้ค่ะ
นี
ไป่ ยาวไปยาวไปค่ะไปนู่นเลยค่ะ
ฮะ
พี่พี่ทั้งพี่ค่ะทั้งพี่ทั้งพี่ <laughs> มีบ่ พูดนะคะเอามีดไปปาดเอาวะ
เราก็ได้ นี
อืม่
นี
อื่ ม
เฮ็ดอันนี้กินได้นี่เฮ็ดเบี้ยไผ่ เฮ็ดเบี้ยไผ่
คืองาม <laughs> คือกันจ้องเลยไหมคะเห็ดอีหยังไม่รู้
กินได้ไหม
ยิงบ่
โอ้ พี่พี่เห็นไหม
พี่ค่ะพี่พี่พี่
โอ้
เอาอีกวะวางทำไมก่อนอันนั้นน่ะ วางก่อน
ก็จะเห็นความหลายอยู่สิ
<laughs> เดี๋ยวค่อยมาตอมกัน มามาพี่
นี่มานี่มัน นี่กัน
โอ้ย พี่น้อง
นี
อื่ ม
นี
สอง
่ เอาอีก
พี่ค่ะ นั่งพูดเลย
ห่างคนละที
มา
มาครับน้ำมาพี่น้อง มามามา
ไปกอพุ่นค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เอาหน่อยดิ เอาเบิดเอาเบิด
เอาเบิดเอาเบิด
อื
มันยังหลีอยู่
ม
พี่ค่ะพี่ พี่อีกนอนึง
ไหนคะ
เอาไปเลย หันละ เนี่ยค่ะพี่น้องอย่าปล่อยให้มันลอดตาค่ะ
โอ้
อืม ดังดีแค่ละ
เก็บไป หืม น้อย
ยาวไปหน่อน้อยอยู่
อ๋อ
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
้
มันมือ ครับ
ต่อเนื่องจากกอที่แล้ว
ถือของสิ
เก๋า
หลงอ่อนอยู่ ใส่ดินพุ่น เยอะ
ใจเย็นค่ะ
น้ำ
อื้อหือ พี่น้องหน่อบักใหญ่พุ่น อยู่ทั้งไตพุ่นค่ะเดี๋ยวค่อยไปเอาก่อนนั่นค่ะ เห็นปะ
หาครับ เรายังคิดอยู่
หน่อบักใหญ่ค่ะ พาพี่น้องหมุนป่าอีกแล้วค่ะ พบกับความลำบาก
นอนไงหลายนอนอยู่
<laughs>
ข้างครับมาเบิ่งพี่น้อง
ไปค่ะนี่กำลังเผาเลยค่ะหักเลย อุ้ย
มาเบิ่ง
พุ่นค่ะอยู่ทั้งไตพุ่นค่ะ
โบะ โบะตึงโบะโบะตึงโบะ
ออกลาย
สั้นสักลากพี่น้องมีแต่หน่อไม้ครับผม นี่ครับอย่า แต่หน่อไม้ครับเบิ่งครับเบิ่งครับเบิ่งครับพี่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 ก็แม่นพี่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  มีแต่หน่อไม้ครับ เอาหนึ่งนะครับเอาแต่หน่อใหญ่ที่พ่อกินได้ครับ โอ้ยยังมีลูกซ่อนขึ้นมาอีก เนี่ย พี่ พี่ ยังบ่เบิดครับข้างนี้ยังมีอีก เอาเลยครับ จะเอาเด้อ กินลงไปไม่ดินครับ กำลังขึ้นครับพี่น้องเนี่ย พี่ กำลังขึ้นพี่ตุ๊ปูที่พี่พี่พี่แม่นเบิดครับ กำลังขึ้นครับ เนี่ย เอาขึ้นก้อน เอาได้ครับช่วงนี้พูดอะ บ่ได้จังไหนเนาะนอบไงปะเนี่ย สามเลยครับ สามน้องพ่อแก่ง
ว้าว หน่อลวกลายค่ะ อ่อนรัวไปพุ่นอีก
ลายสวย พอหักทำไมเลยเต็มถุงกะ ถ้อยครับถ้อยไปเรื่อยๆครับพี่น้อง แบกออกครับ แบกออกนะ มองเที่ยวขามล้วนมาก
อืม
จากหน่อยก็เริ่มหลายขึ้นแล้ว เอาตรงนั้นมาร่วมตรงนี้ตรงนี้ไปร่วมตรงนั้น เริ่มหลายขึ้นหลายขึ้นตัว ซ่อนไปซ่อนมากครับ หากวางไว้กวางไว้ ทำไมไม่ออกหลายครับ ออกก็หลายไปเลยครับหน่อไม้ เดือนหนาคุณแล้วครับ โคกแห้งปลาแห้ง หน่อไม้เลยบ่ทันออก ไปไป พอหักหน่อไม้มาแล้วก็มาเลี้ยงไส้กระสอบครับเพื่อที่จะเตรียมลงครับ มื้อนี้พอแล้วพี่น้อง เมื่อยแล้ว หน่อไม้ยังออกบ่หลายครับ ประมาณสามถุง สามกระสอบครับ สิพากันเอาหน่อไม้ลงแล้วครับพี่น้อง ประมาณสามถุง ตัวที่จะเอาหน่อไม้ลงครับ ยุ่งหลายหลายพี่น้อง ดังไฟอูดยุ่งแล้วนี่ ยุ่งหลาย อุ้ยอ้ายกับบรอดครับพี่น้องคลิปนี้ ต้องเอาหน่อไม้เอาสัมภาระลงด้วยกันครับ เมื่อกี้ก้นขีทางบับไปหนึ่งพี่น้อง ทายว่าท่านครับ สามครับ สามถุง ลากลงคือกัน ลุยครับพี่น้อง นี่แหละครับกลัวสีได้หน่อไม้ถุงครับ ยากลำบากแสนเจนเงินครับ
ไปหาแล้วว่ายากแล้ว เอาลงแล้วยากกว่าค่ะพี่น้องจ๋า ความลำบากของหาการหาหน่อไม้บ่หยุดอยู่แค่นี้เดะค่ะ <laughs> อย่าโซ อย่าโซเอวลอยเด้อ เป็นใดเป็นใด <laughs> คือเฮ็ดหน้าจั่งซั้น <laughs> มึงจีหนากันเลยแล้วค่ะขนาดอายแล้วเนี่ย
ยามหักบ่คิด
อืม
ยามมาลงจังรู้สึก
ฉันมีกัน เครื่องทางแล้วล่ะ
เป็นหน่อไม้จนบ่อยากเอาเอาบ่ไหวพี่น้องเราสร้าง
นั่งเบิ่งเด้
ได้แค่นั่งเบิ่ง มาสร้างมางามแต่
แดงจึงครึ่งเกิดเฮี้ยงกันอยู่นะ
สองนอนเฮ็ดหน่อไม้ส้มมันได้เครื่องถัง
เป็นไงบ้างคะ ตาเหลียกใจ เหงื่อค่ะเหงื่อ
เหงื่อ เอาสร้างเอาเนาะ เดี๋ยวน้องหวกเอาเนาะสร้างไปเฮ็ดน้ำผสมก่อนพี่น้องไป ร้อนไหม
อืม
เผาจั่ว เอาเลยครับ เป็นยังไงครับจริง เอาเลยครับ ตอนหนึ่งรอดอยู่ข้างใน
เหงื่อค่ะ
นอนยังไง เอาตั้งนั้นเอาเนี่ยนะสองนอบ่
แม่
โอ้นอบอกไงครับ นอบอกไงเลยพี่น้อง นอสร้างครับนอสร้าง
ใหญ่กว่าขาอีก
เอาออกได้บ่ล่ะ
ใหญ่กว่าขาคนตัดอีก
ออกได้บ่ล่ะ
ตกก็ได้ช่วยด้วย
ออกได้บ่
ช่วยด้วย
ครับความใหญ่ความยาว เฮ้ย คุณไปก่อน
ขาชุ่มๆ
ดังไฟเตรียมสิเผาครับพี่น้อง บ้านนี้ แบ่งหน้าที่กันแล้วครับบ้านนี้ผมกับแม่บ้าน หน่อไม้ อิชู ว้าว ห้ามบ่ครับหน่อไม้ แม่บ้านเฮ็ดหน่อไม้ส้มครับผมหน้าที่เผา ครับ อันนี้แผนกเฮ็ดหน่อไม้ส้ม
แผนกเผาเลย
แผนกเผากำลังดังไฟอยู่ เตรียมพร้อมแล้ว ผลงานมื้อนี้ครับได้หน่อสร้างมาพอได้เฮ็ดหน่อไม้ส้มจักหน่อยแล้วก็ ให้หน่อหวกแล้วก็หน่อไร่มานำยายสะอาดกำลังเอาหน่อไร่สิไปต้มอยู่ครับ ต้มกิน ได้บ่หลายดอกหน่อไร่ก็ได้ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับสิได้ไปเฮ็ดหน่อไม้แล้วบัดนี้คลิปนี้พาไปหาหน่อไม้ขึ้นเขา เมื่อยคือเก่าครับพี่น้อง
เมื่อยแรงที่เอาเฮ็ดหน่อไม้จนมือเป็นหวัดแล้วค่ะพี่น้องคะ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนโชคดีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาสร้างคน ขาวจั่ว ปาดดีๆได้ปาดมือเจ้าของเลย